สวัสดีครับครับผมแบงค์กาโมเก็บ caster ผมนั่งอยู่เกม Overwatch หรือว่าดูมากเกินไปซัมเมอร์อีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาเล่น Lucio ball อีกเช่นเคยครับผมนะ ผมไม่ยอมแพ้ มันต้องมีสักวันที่เป็นวันของผม Play of the game Lucio ball มันต้องมีสักวันนะผมนะ หลังจาก part ที่แล้วที่ค่อนข้างจะอนาถจิตมาก เป็น part แรกยังดีสักกว่าผม part แรกที่ไม่เคยเล่นยังดีสักกว่าคิดดูกัน part ที่สองเป็น part ที่อนาถจิต part นี้น่าจะดีขึ้น ถ้ามันสลับไปสลับมาไง จากดีอนาถแล้วก็น่าจะเป็นดีต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูผม เฮ้ย มา
Now
Summer Game Bitch มา part ที่แล้วเราเรียนรู้แล้วว่า ulti สามารถดูดบอลเข้าโอ้ยเพื่อนมันโหยเมื่อกี้นึกว่าจะเข้าแล้ว ยิงกลับไป ไม่ตรงกรอบไม่ตรงกรอบเรามันยิงออกมาโอเคอะไรอะไรอะไร ยิงกลับไป ไม่ค่อยตรงกรอบเท่าไหร่เฮ้ยเข้าได้นะเข้าได้นะแหมนึกว่าจะเข้า มามารอมันยิงออกมาผมนะผมจะสวนกลับไป ยิงกลับอ้าวโหว้าวเว้ยเวรกรรมยิงกลับมายิงกลับมายิงกลับมาหน่อยส่งมาทางนี้ตรงนี้เออ เอาเข้าเว้ย เพื่อนกูโหดมากโห Play of the game แน่นอนเลยครับลูกเมื่อกี้ ดูว่าผมนะยิงมาจากมุมตรงนู้นแล้วเข้าอ่ะคิดดูแล้วกันเนี่ยปังโอ้โห ถ้าอยู่ไม่ตรงจุดนี่คือเข้าครับผมนะโกเมื่อกี้พลาดอ้าวยังยังมีหน้ามาเต้นอยู่หน้าโกเมื่อกี้เห็นป่ะ <laughs> ยังมีหน้าเต้นยังมีหน้าเต้น ไอ้ผมเป็นโกนี่หว่าลืมไปจะวิ่งไปไหนเวนเฮ้ยโหเมื่อกี้สวยนะมึงยิงโด่งได้สวยมากเลยเมื่อกี้ โหยิงโด่งไปอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเพื่อนเราไม่ยิงโด่งเก่งกันว่ารอบนี้มันยิงยังไงให้มันโด่งขนาดนั้นวะเนี่ย เนี่ยมันยิงโด่งย้อยขึ้นลงมาโดนตลอดเลยเนี่ยโหแบบว่าตรงจังหวะมากแปลว่าแม่งเล่นมาบ่อย <laughs> เนี่ยโกทางนู้นนี่ตายอย่างเดียวผมนะอ่ะยังมีหน้าเต้นอีกนู้น โอเคให้ขอกูมั่งดิกูรู้พวกมึงเก่งเย้ <laughs> ขอกูมั่ง ยิง เด้งกลับไป กูเป็นกองกลางเองโหไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอเค มบ อืม เกวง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  ไม่ทันหัวแม่งอะไรเรา ยิงกลับไปยิงออกไปยิงไปสวย เพื่อนเราแม่งเก่งกันแต่ละคนเนี่ยผมนี่น่าจะสบายอะรอบนี้อยู่ที่ว่าผมจะทำ play of the game ได้ไหนแค่นั้นแหละ โอ้ยิงกลับไป ยิงลูกโด่งของผมนะเรายิงลูกโด่งบ้าง ผมเป็นกองกลางมา ยิงลูกโด่งอู้ยเกือบมึงเมื่อกี้สวยมากครับบอกเลยแต่ว่าไม่ลงแค่นั้นเองอ๋อต้องหันหันหน้ากล้องขึ้นครับผมนะถึงจะยิงลูกโด่งได้ยิงลูกโด่งบ้างยิงลูกโด่งไปเรื่อยๆผมนะสักวันมันต้องเข้าแหละผมว่าโอ้เพื่อนเรา มีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับรอบนี้เพื่อนเรานี่เก็บหมดเลย <laughs> ผมนี่ยิงไปเรื่อยๆไม่เข้าสักทีแต่เพื่อนเรานี่ยิงสบาย ดูการยิงของเพื่อนผมนะป้องเข้าไปเลย มันรู้ step การยิงโด่งกันทั้งสองตัวเลยเนี่ยไม่ยิงโด่งได้สวยกันมากเลยโอเคก็เป็นโก อยากได้ช็อตที่เป็นโกลแล้วยิงเข้าประตูฝั่งนู้นนะผมได้ Play of the game แน่นอนถ้าผมได้ ปัญหาคือแม่งไม่เคยได้สักทีมาซบเอ้ย มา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  ว้า save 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 เด้งมาเด้เดี๋ยวกูยิงโด่งเข้าไปเลยรับรอง เราดีผมต้องเอาให้แม่นหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ายังไม่มายังไม่มา เพื่อนเราแม่งพับสนามจริงๆนะ มายังมาแล้วโอเค ปุ้งกลับไป ว้าโอ้โห ดูการส่งรอบนี้ผมนะ ส่งจากตรงนู้นแล้วเพื่อนตรงนู้นยิงเข้า ทีมมึงก็เก่งเกิน กูไม่ได้ฉายแสงเลยครับผมนะรอบนี้นี่ครับดูการส่งป้องส่งไปศัตรูตัดมาเพื่อนเลยยิงใส่ซะ เน่าเลยครับผมสี่ศูนย์แล้ว บทจะโหดก็โหดกันเกิน แต่ผมยอมแล้วว่าเพื่อนผมดีเกินจริงๆ มา มาโอ้ไปแล้ว go go นะกูเอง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  อืมอะไรอะไรอะไรนี่ยิง อืม ยิงออกไป เออให้ได้ ulti แล้ว เดี๋ยวเราไปใกล้ๆโกก่อน ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ๆโกมันใช้ ulti เลยเฮ้ยิงโดง go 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 เดี๋ยวกูจะไปดักอยู่หน้าประตูเลย ดี drop the โห ทำไมบอลไปอยู่ตรงนู้นแล้ววะ ตอนแรกผมนึกว่าบอลอยู่แถวนี้ เวได้ เผลอแป๊บเดียวแม่งเด้งไปทางนู้นแล้วใช้ ulti ว่าวเลยเวรกรรม ยิงโหแม่งไง มูเอ้าแม่งนี่ว่าจะยิงซะหน่อย เพื่อนยิงออกมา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 ดิลอยกันอยู่อะเออ โหอ้าวอุ้ยเมื่อกี้โกสามไม่อยู่โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ไปแล้วไปแล้วเพื่อน อืมอุ้ยสวยสวยสวยอุ้ยแม่งเซฟไปได้ไงวะ บอลหายไปแล้ว โอ้แม่ง drop the โอ้นั่นไง step drop the beat พอบอลอยู่ใกล้โกแล้วเข้าไปอยู่ในโกแล้วดูดเข้ามา ผมอยากลองทำอย่างนั้นมั่งจังเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้ใช้ ulti ว่าวไปแล้วเนี่ยพอบอลอยู่ใกล้โกกระโดดเข้าไปแล้ว drop the beat โอเคโอเคเข้าใจแล้ว ทำไมรอบนี้บอลไปอยู่ฝั่งนู้นจังวะ อืมนี่ล่ะ เพื่อนโก โอ้โห ไม่ทันว่ะเดี๋ยวแม่งได้บอลก่อน ยิงสวนเข้ามายิงสวนเข้ามาทางซ้ายทางซ้าย ขวานี่ว่ะเออช่างมัน มารอรอรอมันยิงออกมาโอ้ยิงกลับไปโอ้ยไม่ไม่โดนได้ไงวะ บัดซบเอ้ยจะยิงสวนกลับไปมันสวยๆซะหน่อยอ้าวเลยไปแล้ว อืม อืมยิงกลับไปทางนู้น ดีมาแจมยิงเข้าไป มาอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้เข้าวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนโหดชิบหายผมก็เล็งๆอยู่ว่าจะโดดถ้าเกิดมันเด้งมาสูงๆกูจะโดดตรงนี้เลยแต่เพื่อนเราแม่งโหดไปแล้ว <laughs> ยิงเข้าไปเลยง่ายๆเป๊ะโอ้โหมีช่องว่างพอดีแล้วยิงเสียบเข้ารูไปเลยผมนะ ห้าหนึ่งเลยโคตรโหด ไป งวบ ลาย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  ยิงไม่ดิ ยิงสวนกลับไปโอ้แม่ง Break It Down ดูดมาจะยิงสวยๆเหรอไม่ได้ว่ะเมื่อกี้โทษที โอ้โห เฮ้ยหูจะเข้าเนี่ย ผมไม่แตะบอลเลยผมนะกลัวแม่งเด้งเข้า ยิงกลับไป save save อะไรแล้วกลับไปไกลๆก่อน ยิงออกไป ไปอยู่ไปอยู่โอ้โหเพื่อนเราแม่งไปดักอยู่หน้าประตูแม่งได้ Break It Down แล้วแน่เลย <laughs> โห มันดูดไกลน่ะเดี๋ยวอยู่ตรงหน้าประตูมันยังดูดไปได้เมื่อกี้ผมเห็น โอเคผมนะรอบนี้เราชนะ ผมคงไม่ได้อะไรเพราะเพื่อนแม่งโหดเกิน ดูอดดอ มีไฮไลท์ด้วยนะ เข้าใจเปิดกล่อง โห step ดูด Break It Down สวยๆเหรอ อ๋อ อันถ้าเกิดใช้ Break It Down แล้วเข้าถึงใกล้ๆก็ได้ Play of the game เหรอ ต้องได้เฮ้ยเรามีทางแล้วมีทางที่จะได้ โห เอ็ม วี พี ด้วยนะ อ่ะให้ เอ็ม วี พี ก็แล้วกัน เฮ้ยเราต้องทำได้ผมนะเออมีทางอยู่ ถ้าเราเป็นกองหน้าเมื่อไหร่จะไปอยู่หน้าประตูแม่งแล้วพอบอลมาใกล้ๆจะ Break It Down แล้วเข้าไปเลยเว้ย แต่ต้องอาศัยจังหวะให้ดีอืมโอเคโอเค เริ่มคึกเริ่มคึกมารอบนี้ต้องทำให้ได้เว้ย มันต้องมีสักวันเนี่ยต้องมีสักวันต้องมีสักวัน มา รอบสุดท้ายขอแหลมๆนะ อืมมายิงมาโอ้โหแม่งยิงไปเลยโอ้
Suboptimal.
The fuck เจอทีมโหดใช่ไหมเนี่ยเปิดมาแม่งปุ้งเข้าไปเลยโอ้กูงงเลย <laughs> ยังไม่ทันได้ทำหาอะไรเลยแม่งยิงเข้าไปแล้วเว้ยเอ้ย เฮ้ยจะซวยขนาดนั้น เฮ้ยดีๆหน่อยฮะเฮ้ยเราไม่ได้อยู่ทีมโหดกันแล้วรอบนี้ผมว่าผมจะได้ฉายแสงแล้วเพราะทีมผมกากอืม โหเดี๋ยวมาอีกแล้วอ่ะไม่เจอแต่ลูกโด่งวะยิงออกมายิงออกมา อืม เซฟได้เอา อืมยิงกลับไป ยิงออกมายิงออกมา กูอยู่หน้าประตูเนี่ยโอ้โหส่งมาแล้วโอ้โหส่งมาสวยโอ้โหแบงไปนู่นเลยไปเลย ยิงออกมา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  เอ้ยโอ้โหแม่งกันได้ตลอดเลยเว้ย ยิงออกมายิงออกมาโอ้โห บอลไม่ได้มาทางผมเลยอะเว้ยได้เอ้ยโอ้ย บอลกลับไปโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเข้าไปนะเข้าไปนะเข้าโอ้เข้า ผมป่ะผมป่ะเมื่อกี้ผมป่ะน่าจะเป็นน่าจะเป็นผมนะใช่ไหมเนี่ยผมเนี่ยเด้งเด้งเด้งออกไปแล้วก็โอ้โห ต้อง Play of the game แล้วมั้งเนี่ยอ้าวยังไงยังไงเฮ้ย มาดีครับผมนะอ้าวเมื่อกี้สวยนะผมยังงงเลยผมได้บอลผมยิงเข้าอ่ะ <laughs> กูยังงงอยู่เลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไม่แน่ Play of the game อาจจะได้ก็ได้ผมนะมา ยิงมาแจมดักอยู่อะไรเรายิงกลับไปอุ้ย เสียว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 เว้ยเสียวเว้ย ยิงกลับไปเฮ้ยเฮ้ย go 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 ยิงออกมายิงออกมายิงออกมายิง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 มาเออ อะไรเรา go go ยิงออกมายิงออกมายิงมาเอ้ายิงออกมาดิทำหาอะไรอยู่ ผมแม่งพาสนามยิงแล้วเออยิงมาสวยสวยสวยโอ้ยเนี่ย ให้บอลมาทางนี้หน่อยดิตรงเนี้ยโล่งๆเลยเนี่ยเอออะไรเราเอาส่งกูส่งให้เออโอ้โห เกือบสวยเนี่ยถ้าเกิดเข้านะมึงเอ้ย ยิงกลับไปโอเคกูดักทางนี้เอง ถ้าบอลแม่งเด้งออกมากูจะยิงกลับไปเฮ้ยเวนเอ้ย ยิงมาหน่อยยิงมายิงมาสิยิงออกมายิงออกมา จะเดาะอะไรเรายิงออกมา ยิงออกมายิงออกมา ยิงออกมาแล้วยิงยิงยิงนี่โกทำอะไรโอ้โห ฟักเอ้ย ยิงออกมามึงยิงออกมากูจะยิงสวนกลับไป อืมไปไหนวะน่ะบอล <laughs> กูยิงไปข้างหน้าไปข้างหลังโอ้เกือบเข้าเฮ้ยเป็ด มา ยิงกลับไปอู้ยย้อยย้อยย้อยโอ้ยไม่เข้าแม่งเอ้ยเกือบสวยแล้วเอ้ย เบกิดดาวทำไมเอ้ย ยิงเด้งออกมายิงออกมายิงออกมาโอ้ยิงออกมายิงออกมา คือผมก็เกือบเข้าประตูตัวเองเมื่อกี้ <laughs> เกือบไปแล้วไปละ โอ้ยอะไรวะน่ะโก้ ยิงออกมายิงยิงออกมาไกลๆหน่อยดิ กูเสียว ยิงออกมาไกลๆหน่อยออกมาไกลๆหน่อยออกมาไกลๆหน่อยกูลองอย่างนี้เลยไม่มีใครอยู่นี่เลยเอ้ยอะไรกันขนาดนั้นวะนะ มันเอาตัวดันจนเข้าประตูพวกมึงไม่ยิงออกมากันเลยทำห่าอะไรกันวะ ดูดูครับผมนะเนี่ยดูดูแม่งเออไปกกกันอยู่หน้าประตูอ่ะดูอ่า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  ผมไม่แคร์นะขอขอให้ลูกนั้นมันได้ Play of the game กูพอใจแล้ว <laughs> ตอนนี้นำถูกนำอยู่สองหนึ่ง อืม ยิงเข้าไปแม่งได้ว่ะ ยิงมายิงมาเอ้ย ยิงมาทางนี้มาทางนี้มันต้องมาโห drop the beat อะไรมันจะโดดเข้าโกไม่ได้ผมนะเพื่อนเรากันอยู่ส่งมาทางนี้หน่อยดิยิงออกมาทางนี้หน่อย ยิงออกมามึงยิงมึงยิงไปไหมนะมึงยิงไปไหมนะเออ มาแล้วมาแล้วอืมโอ้ยแม่งยิงเข้าไป เอ้ยกลัวเสียว อย่าเข้านะถ้าเข้าแม่งได้ Play of the game แน่ลูกเมื่อกี้ <laughs> อะไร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 อืมโอ้ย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 อะไรอะไรอะไร ผมดักอยู่ตรงกลางผมดักอยู่ตรงกลาง อืมออกมาเมื่อไหร่กูยิงสวนเข้าไปเมื่อนั้นนะ ยังไม่มายังไม่มาว้าเฮ้ยเฮ้ยสวยเมื่อกี้สวยมากเลยแต่ไม่เข้าเสียดายเสียดายเสียดาย ยิงสวนเวยเอ้ยได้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 ไม้แก้วแล้วผมจะไปอยู่ใกล้ประตูแล้ว ยิงขึ้นมายิงขึ้นมาขึ้นมานี่มึงได้เลยเนี่ยได้เลยเนี่ย ยิงมาแจมเบกินดาวเข้ามาอู้ Play of the game ป่ะเนี่ยสวยมากเลยเมื่อกี้โอ้โห ผมบอกแล้วผมอยากลองรอบนี้ผมลองได้ผมนะดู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 ภาพช้ากูรู้ว่ากูได้ดีโดดเข้ามาเลย เยี่ยม จังหวะเมื่อกี้สวยมากหนึ่งในนั้นต้องได้ Play of the game ผมต้องได้ Play of the game แล้วรอบนี้ไม่ได้ไม่ได้ กันอย่างเดียวไม่ให้ใครยิงสวยก็กูแล้ว <laughs> กูกันประตูอย่างเดียวจะไม่ให้ใครยิง <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย กูเอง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  โอ้อะไรมา break it down ผมไม่จะ break it down ทำไมวะ <laughs> กูไม่เข้าใจมันมึงอยากได้ประตูไหมไป break it down อยู่หน้าประตูนู่นไม่ต้องมา break it down ตรงนี้ go go อุ้ยเดี๋ยวนี้นะ drop the beat พลาด แม่งเก็บ drop the beat ไว้ตอนสุดท้ายนี่เองเกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้โห go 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 โอ้ go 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 <laughs> นี่กูก็ปล่อยเป็นหน้าที่ go อย่างเดียวเลยเว้ย อะไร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  ดันออกไปอะไรไม่ได้แดกเรียบร้อยไหม overtime อ๋อเราเสมอกันอยู่ที่วายชิบหายแล้ว <laughs> ผมก็ว่าอยู่ โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยยางยางตอนนี้ยังไม่ <laughs> รอบนี้สูสีมากกูต้องไม่ให้ไม่ให้ไม่เข้าเฮ้ยระวังระวังโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วยิงออกมากูยิงสวนเข้าไป สวยมึงยิงเข้าไป ไม่เข้าเว้ยไม่ตรงกรอบเลย ยิงเอาเว้ยกูเฮ้ย go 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 เสียว มาถึงนี่แล้วก็ต้องชนะให้ได้เว้ยไหนก็ไหนละต้องชนะให้ได้ ดันกลับไปดันออกไปดิบอลไปไหนแม่ง drop the beat โอ้โหเสียใจโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนเรากันได้มาก drop the beat ทำไมโอ้ break it down ทางนู้น ยิงออกไปยิงออกไปยิงออกมายิงมา โอเคกูตามมาแล้วกูตามมาแล้วอุ้ยเวเลยไม่ทันอืมดันออกไป ไหนวะบอล ยิงออกมายิงออกมายิงออกมายิงมายิงมายิงออกมายิงมายิงมายิงมาฝากเออยิงออกมายิงออกมา เออโอ้ใครจะชนะยิงออกมา หวังว่ามันคงไม่ใช่ Play of the game นะผมต้องได้นะผมต้องได้นะผมไม่สนนะผมบอกแล้วผมไม่สนกู Play of the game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  เกม Yeah that's right bitch hat ว่าผมมีไฮไลท์ด้วยผมเพิ่งรู้เนี่ยดูด้วยดูด้วยดูสเต็ปนี้ครับเข้าไปเข้าไปเข้าไปยก Play of the game bitch ซันโวโอ้ โอ้ย โหวตกูอ่ะไม่มีมันทำไมไม่กูไม่กูไม่กูอยู่ในตัวเลือกวะเนี่ย <laughs> อะไรวะกู Play of the game ด้วย ช่างมันไม่เป็นไรครับผมนะ โอเคจบแล้วผมนะสำหรับ Lucio Ball ผมสำเร็จภารกิจที่ผมนะผมได้เป็น Play of the Game เป็นที่เรียบร้อยโอ้ย ถ้าใครอยากดูอีกก็ที่กับคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะผมได้แล้วผมผมรู้สึกพอใจแล้วตอนนี้แต่ถ้าอยากดูอีกก็ที่กับคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมเบล caster ตัวนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs>